ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับแนวทางนะคะหวยลาวประจำวันจันทร์ที่สี่เดือนห้า หกสามนะคะ เอ่อจำผิดผิดถูกถูกนะคะ สรุปหวยลาวออกวันจันทร์นะคะ วันที่สี่เดือนห้า หกสามนะคะ ก็เลยได้มีเวลาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวลองลองดูนะคะว่าจะมาในสถิติเลขตัวไหนนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการชมนิดนึงนะคะ ชอบแบบนะคะก็ลองตามดูนะคะ หรือไม่ก็มีแนวทางของทุกท่านก็ลองลองดูนะคะว่ามันจะเข้าไหมนะคะ เราลองลองเจาะหวยลาวดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ หวยลาวนะคะ ประจำวันจันทร์ที่สี่เดือนห้านะคะหกสามนะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะได้ตัวสี่ ตัวห้านะคะ แล้วก็ตัวหกนะคะ ตรงนี้นะคะ เจาะเน้นสี่ ห้า สี่ หก แล้วก็สี่ หก สี่นะคะ ตัวนี้ เพื่อนๆอย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรงนะคะสี่ตัวตรงนะคะ เผื่อฟุกได้เงินแสนนะคะ ก็ลองลองดูนะคะ ตรงนี้เนาะ ยังไงก็อย่าลืมดูแนวไล่ด้วยนะคะ ตามสถิติเดิมนะคะ ยังไงวันนี้ก็นะคะบรวยก็ ลองเจาะของหวยลาวนะคะ ก็ลองขอให้ทุกท่านนะคะ ปังปังรวยๆเหมือนเดิมนะคะ ยังไงฝากกดติดตามนะคะ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามผลงานแนวทางหุ้นของนาคาพารวยทุกๆหุ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ